โอเคเสียเนียบจ๋า
ครับ
ต้องมาพูดคุยกันหน่อยแล้วล่ะ หลายท่านนะฮะซื้อไปน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัด ซื้อไปก็คือวางโชว์กัน เพราะไม่กล้ากิน
ล่าสุดครับเห็นเอาไปหนุนล้อครับการรถไหล อ่ะต่อครับผม
ไม่เดี๋ยวก่อนคือยังไงงง
ก็นายบุ๊กทำอย่างนั้นผมก็เลยมีสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันจะเฉาเกินไปนาย
ทำไมคุณถึงไม่ให้เกียรติสินค้าของเราเองอะ
มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไงนายนายต้องไปดูคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวมีทาตัวมั่งทาหน้ามั่งหยอดตามั่ง <laughs> ก็แล้วแต่คนจะไปใช้ประโยชน์ไงนาย
ผมจะมาขายของ
โอเคครับผมขายของครับ
อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
ขอโทษนาย
<laughs> ตอนนี้400กว่าขวด
ใช่ครับผม400ขวดแล้ว
ขายออกไปแล้ว แล้วก็คอมเพลนมาก็400กว่าข้อความได้เรื่องของฝาปิด
ไม่ถึงนะ <laughs> ไม่ถึงครับผมไม่ถึงครับผม
ไม่ถึงใช่ไหม ไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราก็คือจะแก้ไขให้
แก้ไขให้ครับผม
โอเคหลายคนฮะซื้อไปไม่กล้ามาทานคิดถูกแล้วครับผม
อ่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยได้ลิ้มรสกับความอร่อยกันแล้ว
ใช่ครับ
คุณช้าแล้วนะ
ช้าไปแล้ว
คุณช้าไปแล้วเพราะว่าตอนนี้นะสต็อกก็คือเหลือกันอีกแค่
100นิดๆครับผม
นิดๆนะฮะก็จะหมดล็อตแรกกันแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ก็คือจะมาเปิดขวดโชว์กันเลยนะครับว่าเราเนี่ยใส่พริกกันจริงๆไหม
ใช่ครับ
นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของดีทั้งนั้นเลยนะครับ เขย่าอุ้ย <laughs> ไม่กล้าเขย่า
ทำไมครับ
<laughs> กลัวกระเฉาะ
อ๋อคุณกระสอบไม่
<laughs> หยอกครับหยอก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 
ครับไม่ครับผม ฝากถึงไรเดอร์นะครับผมช่วงขี่ไปส่งกันก็เจอหลุมเจออะไรก็เบรกกันนิดนึงอย่าไปอยู่ในหลังรถนานรีบๆไปส่งกันนะครับผม
<laughs> นี่นี่มานี่เนื้อปลานี่เนื้อปลากันเลยนี่ นี่นะครับ เห็นไหม เสียงเพาะ
ซีมาอย่างดีนะครับ
นี่เห็นไหมครับอย่างดีนะ
นะครับ
เคี้ยวได้
เฮ้ยไม่ ยังไม่ได้นะ
หยอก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 ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ
พริกแน่นๆนะครับ
เห็นไหมเราไม่ได้มาย้อมแมวขายกันนะครับ เราขายกันจริงนะฮะจริงจังนะครับ เห็นไหมครับ ดี
เป็นไงนะ
กัดก้อนเกลือไป <laughs> โอ้ดีครับ ดีจริงๆเห็นไหมครับเห็นไหมนี่ วัตถุดิบดีจริงๆครับนี่
เข้มข้นเลยนะครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับเครื่องแน่นเลยนะครับเข้มข้นกันเลย
ดูพริกนะครับแน่นๆนะครับ
นี่เห็นไหมครับ
ไม่ได้ทำหลังบ้านแล้วมากอกหน้าบ้านนะครับผม
<laughs>
คุณชมว่าเอ้ยกินได้แต่เนื้อปลาเหรอไม่นะครับนายลองกินกับขนมต่างประเทศดูครับผม ขนมจีนขนมจีนครับผม
ขนมอะไรครับต่างประเทศ รีบพูดกันนะเราเนี่ย ซ้อนคำกันอยู่นะไปซ้อมกันใหม่นะครั้งหน้านะ สามารถจะทานคู่กับผักก็ได้
ใช่ครับ
นะครับนี่ผักไป โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวฝากไปขายต่อแล้วกันอันเนี้ย
ได้
ขายต่อเลยป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเนี่ย
นายขอ
ได้ได้ได้ครับผม
นาย
ได้ครับผม
ได้
ได้ครับ
ตังกูด้วย <laughs> ลงทุนให้ด้วย
ไม่หมายถึงได้เดี๋ยวเราเช็คสต็อกให้ว่าอ๋อให้เจ้านายไป
อ๋อโอเคง่าโอเคโอเคโอเคถ้าเกิดจะทานคู่กับปลาท่องโกได้ป่ะ
ได้หมดแล้วครับจะทานกับอะไรได้หมดเลยครับผม
พาสต้า
ก็ซีฟู้ดอ่ะมันก็ทานกับอะไร
ชีสเค้กโดนัท
อันนั้นมันก็เกินไปนะ
ขนมปังกิมไข่เต่าฝอยทองทองหยิบทองหยอด
โอ้ย ถาม กินอะไรถามก็เยอะเหลือเกินนี่ดูคอมเมนต์ในไลฟ์สดปะเนี่ยให้มันอยู่ในขอบเขตไม่ให้ออกไปขนาดนั้น
กูลงทุนให้มึง กูทั้ง ออกแบบดีลกับโรงงานให้ มีอย.มีทุกอย่างตอนแรกๆมึงก็กะจะมาเทจากหลังบ้านก่อขายกันกูก็บอกว่าห้ามทำห้ามทำเพราะมันจะเสียชื่อเสียงเรา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นายช่วยเหลือเนี้ยบทุกสิ่งทุกอย่างเลยตังก็ตังนาย
ครับ
ลงทุนให้กับเนี้ยบตบหัวนายเจ้าของแบรนด์แล้วโชว์เก่าแล้วพี่อำคุณเล่นๆพี่
คุณ ผมก็ตบเล่นๆ
ตบเล่นๆ
อย่าไปถือสาสินายเนี่ยจริงจังไปแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดว่าขายดีเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง จะไปจากนายป่ะ
ไปตั้งแต่ล็อต3แล้ว
<laughs> จะไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไปหาผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมาต่อเพราะอันนี้มันขายดีเราก็จะไปต่อกันนะครับผม
ใช่ 10 นิ้วไปวัดท่านผู้ชมแล้วไหว้เลยไหว้เลย
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ
ครับ
แล้วก็ช็อกด้วยเพราะว่าขายออกไปได้เยอะมากๆ
ใช่
กราบขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับเราทำมานะฮะด้วยใจจริงๆแล้วก็วัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างดีทั้งหมดเลยฝากกันด้วยนะครับผมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัดบ๊ายบาย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาคือบ๊ายบายแค่นี้รวยแล้วไม่มีสัมมาคารวะ
ครับผม
กูเนี่ยไม่กูเนี่ยทั้งว่าเขาเนี่ย ว่าคือบ๊ายบาย คือโอ้โห ไอ้เนี้ยบเอ้ยจะพูดยังไงกับมึงดีวะเนี่ย
นั่นก็ขอบพระคุณท่านที่อุดหนุนไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมและท่านที่กำลังจะซื้อ
อ่ะมือ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห บ๊ายบายโอ้โห
มาแล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดตาเด็ดจัดแซ่บเผ็ดเด็ดถึงใจงานนี้พร้อมส่งความแซ่บถึงมือทุกคนคงความสดบรรจุความอร่อยในขวดจิ้มกับอะไรก็อร่อยอย่าพลาดกันนะครับ